สวัสดีครับผมพี่น้อง <coughs> ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม กลับมาอีกแล้วกับหมายนี่ หมายใส่แล้วถืกเร็วๆ แหละครับผม โอ้ เสียดายคลิปที่แล้วบ่ได้ถ่ายตอนกู้เบ็ดครับ <laughs> โทรศัพท์บ่มีแบต กล้องบ่มีแบตครับ บ่ได้ชาร์จไว้ สิเอาไปนำอยู่เด้ครับผม ถืกดีๆ ครับ หมายที่แล้ว มื้อเช้าได้สี่ตัว ปลาดุกสอง ปลาค่อสอง พลาดเลยพี่น้องครับ ได้ถ่ายแต่ปลารวมให้เบิ่ง มา หมายเก่าหมายเดิมเฮา ลงยากครับหมายนั่น ถืกดีอยู่ มันมื่น กลางคืนก็ตกห้วย มองแขนบาดหมดครับพี่น้อง อันนี้บาดผม เหล็กอยู่นี่ เป็นลวด ตอนมื่นตกดอก ซาวเอามันถืกครับนี่ ท่านได้เฮ็ดอยู่ ไปครับ ลุ้นไปนำกันมั่ง ถืกแล้วอีหลีได้หมายนี่ ให้ขางจันเพิ่นน่ะ ปลาดุกกะตัวงามครับหมายนี่ ใส่เทื่อที่ใดหรอบุ จำบ่ได้ ที่สี่ที่ห้าหรอ ติดตามกันเบิ่งครับผม ฮวกเฮาก็แล่นดีๆ ครับ สองมื้อ ว่าละตัว ถืกแล้วพี่น้อง โอ้ย ปลาค่อน้อย ใส่ได้ห้าหกหลังหนึ่ง ถืกแล้วครับผม พุ่น พุ่น เต้นดองๆ อยู่พุ่น ถืกแล้วแท้ ต้นบ่ใหญ่ครับ นี่ตัวปลา โอ้ย หลุดซ้ำ มึง มันเฮ็ดฮวกเขาตาย ต้องเอาครับ ซั่นมันสิมากวนเบ็ด ปลาค่อน้อยหลาย ใส่ตัวครับ ไปพี่น้องครับ ไล่กลับมั่ง สุดแล้ว สิได้จักโตบ่ ย่างง่าย หมายนี่ สบายๆ ครับผม เลยมาใส่ดุ หมายอื่นมีแต่หินๆ ย่างยากๆ หมายนี่แหละสบายสุดแล้ว ปลาก็พอได้ ปลาก็หลายนำครับ เดี๋ยวจั่งใดถ้าถืก เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ถืกกะพุ้นละครับ เจอกันตอนทุ่มกว่าๆ พาพี่น้องมายาม บ่พลาดดอกหมายนี่ การันตีเลย เว้นไปเป็นอาทิตย์แล้ว บ่ได้มาใส่ กบตัวหนึ่งแล้วพี่น้องครับ ตอนมา ทุ่มกว่าๆ ครับผม ยามเบ็ด โอ้ ถืกปลาค่อ หลังที่หลุดไปวางแลงนะครับ ตัวน้อยๆ กลับมากินอีกนะคือนี่ โอ้ กบ กบอยู่ในของครับ เบิ่งครับนี่ หลุดไปแล้วก็กลับมากินอีก กินอีกก็เอา ไอ้หลังนี่นะ อยู่ท่านี่ หลุดติครับนี่ ไปครับผม ลุ้นไปนำกัน ลืมเปิดไฟ เดี๋ยวถืกถ่ายเบิ่งครับผม ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ กบคุบได้ตัวหนึ่งครับผม โอ้ย สิได้อำลาหมายนี่อีหลีล่ะพี่น้องครับ บ่คือเลย เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้าครับ ใส่ดุ เรื่องเงี้ยแล้วล่ะ หมายนี่ เดี๋ยวถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้า ปลาดุกมันกินยามคืนครับ หมายนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่ง ปลาค่อน้อยตัวเดียว โอ้ หมายแรก หมายอันคลิปที่แล้วคือกว่าครับ พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง พาพี่น้องมากู้เบ็ดครับมื้อนี้ โอ้ย หลังแรกถืก มีปลาตายครับผมพี่น้อง โอ้ย ถืกตั้งมื้อคืน เบิ่งครับนี่ บักหอยเชอรี่รุมครับ เบิ่ง โอ้ย ตัวงามอยู่เด้นี่ เบิ่ง ถืกจนนั่นหมด หอยเชอรี่หลายแฮงครับหมายนี่ เมื่อคืนก็ถืกหลังนี่แหละครับ ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ปลาค่อน้อย โอ้ย 6 โมงเลยเด้ครับนี่ มาสวย ถืกจนตายครับ บ่ตายหรอก ถ้าบักหอยเชอรี่บ่กัด ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับผม สิได้พอได้ป่นบ่ คืนก็คุบกบได้ตัวหนึ่ง ติดเบ็ดกับตัวส่ำนิ้วโป้นี่ มันเหลืองเงี้ยแล้วล่ะไม้นี่ ไปครับผม โอ้ มาแล้วพี่น้องครับ ตัวที่สองเฮา โอ้ โอ้ ปลาดุกตัวงามครับผม พุ้นนะ พุ้นนะ บ่ธรรมดาครับ บ่ธรรมดา เก็บก่อนครับ ตัวเหลืองสวย เหลืองสวยครับผม เอาสินะแม่ โอ้ ตัวยาวใช่พี่น้อง อุ๊ย อุ้ย เกือบ <laughs> เกือบใส่มือเจ้าของ ดีนะ ถอนมือออกทันนะ อื้อหือ ตัวงามครับผม ยาวอาดลาด สองแต้ม กินยามเช้าครับปลาดุก โอ้ย ถืกอีกแล้วครับ บักหอยเชอรี่รุมกินอีกแล้ว โอ้ย ไม้นี่ไหม บักหอยหลายคัก เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ โอ้ย เบิ่ง บักหอยเชอรี่กัดกินไส้มัน เฮ็ดปลาแดกครับ บ่ถิ่มดอก เบิ่งเลยแบบนี้ เงือดหลาย ไป ลุยต่อ หอยเชอรี่กำลังไข่ครับ เผื่อผู้ลางคนบ่เคยเห็น เนาะครับ มันกำลังออกไข่ หอยออกเชอรี่หลาย นี่ ไข่มันน่ะ กำลังไหลออกมา เนี่ย โตกินปลา กินเหยื่อ ใกล้หมดแล้วพี่น้อง สองสามหลัง คือสิได้ส่ำนี้แหละครับ เบิ่งล่ะ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาค่อสอง โอ้ย สิได้เซาใส่แล้วครับ ไม้นี่ ปลาบ่กินละ ปลาบ่อนดีอยู่เด้ มันลึงเหยื่อครับ ใส่หลายเทื่อแล้วครับ หลังสุดท้าย โอ้ย หาไม้ใหม่ใส่ครับ เปิดไม้ใหม่ดีกว่า เปลี่ยนหม่องเรื่อยๆ อันนี้โดนๆ เดี๋ยวค่อยมาใส่ จาก 50 กว่าเหลืออยู่ 40 ครับ อยู่นี่เบ็ดเฮา เปลี่ยนดวงไปแล้วสามรอบ เปลี่ยนดวงเบ็ดไปแล้วสาม รอบที่สาม สามตัวครับผม ปลาดุกตัวงามตัวหนึ่ง ปลาค่อถืกบักหอยเชอรี่รุมสองตัว <laughs> เอา ก็ยังถือว่าได้อยู่ได้กินครับผม บ่ขี้ร้ายดอก ก็คลิปที่แล้ว ยามมื้อเช้ามีตัวงามครับ เสียดาย กล้องบ่ได้ชาร์จแบต ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง โอ้ ถืกดีว่าซั่นครับ สิไปหาใส่ทางพุ้นละ คลิปต่อไปพี่น้อง ปลาถืกดีอยู่ บ่ค่อยได้ใส่แถวนี้ ผมใส่ดูโพด มันลึงเหยื่อแล้วล่ะ ปลาก็หลายอยู่เด้ครับ บ่อนดีอยู่ จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามนำครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา หาอยู่หากินครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ดักหนูเบิ่งพี่น้อง ฝนมันตกครับ แต่น้ำ หมายก็หายากครับผม ปีนี้บ่ค่อยได้ดักหนูเลย ปีที่แล้วยังได้ดักอยู่ในช่วงนี้ ผมก็เลาะไปหาเบิ่งหม่องดักหนูอยู่เด้พี่น้องครับ บ่มีครับ เมื่อวานนี่ก็เตรียมอุปกรณ์มา ว่าสิไปดักส้างหม่องเฮาถืกลักกับดักอยู่แถวนี้ละ ซื่อนั่น ปรากฏว่ามันย้ายหนีแล้วครับ มันบ่อยู่ ฝนมันตก มันเริ่มขึ้นไปอยู่ทางโคกแล้ว เข้าโคกแล้วล่ะคือพี่น้อง อ่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม บรรยากาศยามเช้าๆ อีสานบ้านเฮา สวัสดีครับผม